วันนี้ขอให้เธอเริ่มต้นด้วยใจที่สงบ ด้วยการตั้งภาพพระไว้ในจิต ภาพของพระพุทธองค์ ผู้เปล่งแสงแห่งปัญญาเหนือทุกสิ่ง ไม่จำเป็นต้องเห็นภาพชัดเจน แค่รู้สึกถึงท่านอยู่ในใจ ข้างในที่ลึกที่สุด เหมือนมีพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนั้นเสมอ เมื่อใดที่ใจวุ่น ให้นึกถึงท่าน เมื่อใดที่ความโลภ โกรธ หรือหลง จะเข้ามา ให้น้อมจิตกลับไปกราบในใจ ระลึกถึงพระ เหมือนต้นไม้แห้งที่ได้รับน้ำ ลองตั้งคำภาวนาไว้เบาๆ เช่น พุทโธ พุทโธ ทุกครั้งที่จิตฟุ้ง ให้กลับมาที่คำนี้ ทุกครั้งที่เหนื่อยหรือหวั่นไหว ให้นึกถึงพระ ผู้ที่ไม่มีเวทนาในโลก ผู้ไม่มีความหวั่นไหวในใจ ให้ใจดวงนี้ค่อยๆแนบแน่นกับท่าน ไม่ต้องรีบ แค่รู้สึกว่าเรามีพระองค์อยู่กับเราทั้งวัน เหมือนแสงที่อ่อนโยน แต่ไม่เคยดับ วันนี้จิตของเธอจะค่อยๆเบาลง จะห่างจากกิเลสทีละน้อย ไม่เพราะการฝืน แต่เพราะจิตที่มีที่พึ่งที่แท้จริงแล้ว มีพระอยู่ในใจ ก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีก แค่มีท่านอยู่ตรงนี้ ก็เพียงพอแล้ว
Awaken Be
ที่พักใจ ให้ใจเบา